สวัสดีครับ รีวิวโซลาร์เซลล์ระบบ off grid นะครับ ใช้แผง mono half cell สามร้อยเก้าสิบ วัตต์จำนวน สี่ แผงนะครับ อนุกรม สอง แผง แล้วก็มาขนานกันนะครับ เป็น สอง ชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูการต่อกันนะครับ การต่อนะครับ ผมเอาแต่ละ string นะครับ มาเข้าไดโอด string ละ หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นไดโอด bridge นะครับ จริงๆไดโอด bridge หนึ่งตัวเนี่ยเข้าได้สอง string เลยนะครับ แต่ผมแยกนะครับ เพราะว่าจะได้แบ่งภาระนะครับ เพราะว่าทดลองสอง string ไดโอด bridge หนึ่งตัวแล้ว ตัว heat sink ร้อนมากนะครับ ก็เลยแยกเป็นสองตัวก็แค่อุ่นๆครับ ส่วนวงจรข้างในนะครับ ก็มีตัวกันฟ้านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ นี่นะครับ string ที่หนึ่งออกจากไดโอดนะครับ มาเข้าเบรกเกอร์ string ที่สองออกจากไดโอดมาเข้าเบรกเกอร์นะครับ ส่วน ส่วนตัวเนี้ยผมทำเผื่อไว้นะครับ เผื่อเพิ่มแผงอีกในอนาคตนะครับ ก็ชุดที่ผมทำไว้ก็ยังสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เพิ่มได้อีกสี่แผงเลยนะครับอ่ะโอเค เอ่ออันนี้เป็นสเปคแผงนะครับ ก็ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ mono half cell นะครับ เอ่อ ค่า วี โอ ซี อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสสูงสุด เก้าจุดสี่เก้า แอมป์ โวลต์ โวลต์ max power นะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดชาร์จข้างในกันนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเดินสาย สี่ มม สองเส้นขนาน สองคู่ขนานกันไปเลยนะครับ ก็เท่ากับ แปด มม ไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูชุดชาร์จกันนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ charger นะครับ ก็สาย พี วี จากแผงนะครับ ผมเดินคู่ขนานมา สอง เส้นนะครับ สี่ มม สอง เส้นนะครับ มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์มาเข้า พี วี input ของ เอ็ม พี พี ที นะครับ แล้วก็ออกจาก เอ็ม พี พี ที มาเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ไปเข้ากับแบตเตอรี่ NMC ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ อ่า แล้วก็ออกจากตัวแบตเตอรี่มาเข้าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟเข้ากับไฟบ้านนะครับ ก็ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เรามาดูไฟที่ชาร์จลงแบตเตอรี่กันนะครับ ตอนนี้แดดมาเต็มนะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ ก็อันนี้สูงสุดที่ผมเห็นก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ สำหรับ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ mono half cell สี่แผงนะครับ ของที่ระบบผมที่ติดตั้งทำได้ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ เต็มที่ ก็วันนี้บ่ายบ่ายบ่ายหนึ่งกว่าๆนะครับ ก็ได้ไฟมาแล้ว สี่ กิโลวัตต์นะครับ สี่หน่วย ก็ตั้งแรงแรงดันชาร์จที่ ยี่สิบแปดจุดหก โวลต์นะครับ อ่ะ โอเค ส่วนระบบนี้นะครับ ผมเอามาใช้กับ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ใช้กับพัดลมตู้เย็นเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ก็ใช้ได้ไฟเหลือนะครับ ถ้าเปิดเฉพาะกลางคืนนะครับ ถ้าเปิดสมมุติเปิดสักหนึ่งทุ่มถึงเช้า หกโมงเช้านะครับ แบตเตอรี่เหลือนะครับ ก็ถ้าวันไหนแดดแรงเริ่มเปิดสักตอนเที่ยง แล้วมาปิดตอนเย็น แล้วมาเปิดอีกทีสักสองทุ่มก็แบตก็ยังพอนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยครับ ส่วนตัวแอร์ที่ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด องศาร่วมกับร่วมกับพัดลมนะครับ จะช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเปิดแอร์ได้เป็นระยะเวลานานยาวนานทั้งคืนนะครับ แบตเตอรี่เหลือด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์ไม่เย็นมากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการใช้งาน Charger เอ็ม พี พี ที จะมีอยู่ในคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครสนใจ เอ็ม พี พี เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ